สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมนาย uneed และซีรีส์ที่ผมจะมาสปอยฟังวันนี้ เป็นตอนสุดท้ายของซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า Warrior Nun นักรบแห่งศรัทธาซีซั่นที่ 1 เป็นซีรีส์แนวแอคชั่น นักล่าปีศาจสาว บวกกับผลงานแฟนตาซีของทาง Netflix ที่มีความยาวถึง 10 ตอน ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้รับชมการสปอยซีรีส์ในตอนที่ 1 แล้วแล้วก็ ผมแนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปสปอยตอนแรกก่อน เพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชมนะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังจากที่พวกแม่ชีนักรบ และทุกคนต่างร่วมมือกันที่จะเข้าไปยังนครแห่งคนตายเนโครโพลิส เพื่อทว่าต้องการเข้าไปยังข้างในอุโมงค์ที่เป็นที่เก็บอัฐิกระดูกของเอเดรียน แต่ทางด้านพระคาร์ดินัลดูเลตตี้เขาก็ยังไม่ยอมให้พวกเอวาผ่านเข้าไปได้ง่ายๆ จึงส่งพวกซิสเตอร์นอกคอกอย่างซิสเตอร์คริมสันให้บุกเข้าไปขัดขวางพวกเธอ แต่ท้ายที่สุดแล้วด้วยความร่วมมือกันของพวกแม่ชีนักรบ ก็สามารถจัดการพวกที่พยายามขัดขวางพวกเธอได้อย่างไม่ยากเย็น เอวาจึงสามารถใช้พลังของเฮโลเดินทะลุผ่านกำแพงที่มันมีความหนาถึง 6 เมตร เข้าไปยังด้านในอุโมงค์ได้สำเร็จ เรื่องราวในซีรีส์จะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กับช่อง uneed ช่วยกดกระดิ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปกับผมด้วยนะครับ ตอนที่ 10 หลังจากที่เอวาสามารถเข้าไปที่ยังด้านในของที่เก็บศพของเอเดรียนได้แล้ว ตอนนี้ทุกคนก็ทำได้แค่ยืนเฝ้ารอให้เอวานั้นเธอกลับออกมาอย่างปลอดภัย และระหว่างนั้นเองผลของการคัดเลือกขององค์พระสันตะปาปาก็ประกาศผลว่าดูเลตตี้นั้นได้เป็นพระสันตะปาปาคนต่อไปพระคาร์ดินัลทุกคนต่างปรบมือและแสดงความยินดีกับดูเลตตี้ ภาพตัดไปที่ด้านในของอุโมงค์หลังจากที่เอวาได้เจอกับเอเดรียนตัวเป็นๆ เอวาเธอก็รู้สึกตกใจ เพราะว่าเธอคิดว่าสิ่งที่เธอจะเจอในอุโมงค์แห่งนี้ มันน่าจะเป็นกระดูกหรืออัฐิของเอเดรียน แต่นี่กลับได้เห็นเอเดรียนตัวเป็นๆ แถมเขานั้นยังรู้อีกด้วยว่าเธอชื่อว่าอะไร เอเดรียนพูดบอกกับเอวาว่าขอบคุณเจ้ามากที่เอาเฮโลมาคืนข้าตอนนี้ที่ด้านนอกพวกแม่ชีนักรบที่เหลือบาทหลวงวินเซนต์และคุณแม่อธิการต่างก็กังวลเพราะเอวานั้นเธอเข้าไปที่ด้านในเกิน 5 นาทีแล้ว แต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าเธอจะกลับออกมาลิลิธจึงหยิบระเบิดที่เบเรทิสเตรียมมาเพื่อทำการจะจุดระเบิดทำลายกำแพงหินและเข้าไปช่วยเอวาแต่เบเรทิสและแมรี่ก็ห้ามเธอเอาไว้พร้อมพูดบอกกับลิลิธว่าให้รอเอวาอีกสัก 5 นาทีแต่ถ้าเธอยังไม่กลับออกมาแล้วก็ฉันจะให้เธอทำการระเบิดหินก้อนนี้ซะตัดภาพมาที่เอวาเธอถามกับเอเดรียนว่าทำไมคุณถึงได้ถูกกักขังไว้ในอุโมงค์แห่งนี้เอเดรียนจึงตอบกลับไป ว่าพวกมนุษย์นั่นแหละที่เป็นต้นเหตุเพราะพวกเจ้าถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัวไร้ซึ่งเหตุผลพวกเจ้ากลัวพลังงานของฉันจึงทำให้ฉันต้องถูกมาขังเอาไว้ณที่แห่งนี้แถมเอเดรียนยังเล่ากับเอวาฟังต่อว่าตัวของเขานั้นถูกเอเลล่าตำนานของแม่ชีนักรบหลอกและขโมยเอาเฮโลไปจากข้าและเมื่อพระสันตะปาปาองค์ที่สองรู้เรื่องเอเลล่าและพลังงานของนางเขาจึงคิดหาวิธีครอบครองเอาพลังเฮโลไปใช้เองแต่ทว่าพวกเขาไม่สามารถฆ่าฉันในโลกนี้ได้พวกเขาจึงสร้างกรงขังนี้ขึ้นมาพร้อมกับกักขังฉันไว้นานชั่วกับชั่วกันแถมเอวาก็ยังถามเอเดรียนต่อว่าคุณเป็นทูตสวรรค์ไม่ใช่หรอและพวกเขาจะทำกับคุณแบบนี้ทำไมกันเอเดรียนจึงตอบกับเอวาไปว่าโลกมนุษย์ของเจ้านั้นมันมีแต่ความมืดมนศรัทธาคือสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ถ้าหากไร้ซึ่งศรัทธาก็จะไม่สามารถชักใยคนได้หากชักใยไม่ได้ก็ไร้ความเกรงกลัวและถ้าหากไร้ความเกรงกลัวก็ไร้ซึ่งอำนาจภาพตัดมาที่บริษัทอาร์คเทคตอนนี้ด็อกเตอร์จูเลียนเธอก็ได้รู้แล้วว่าดูเลตตี้นั้นได้เป็นพระสันตะปาปาคนต่อไปเธอจึงเรียกคริสเตียนเพื่อที่จะมาแจ้งข่าวนี้เพราะว่าเธอรู้ว่าถ้าหากดูเลตตี้นั้นได้มีอำนาจสูงสุดของทางคริสตจักรแล้วก็มันจะไม่ส่งผลดีกับเธออย่างแน่นอนและในขณะนั้นเองเธอก็ได้เห็นภาพของไมเคิลลูกชายของเธอนั้นผ่านระบบกล้องวงจรปิดไมเคิลกำลังจะถอดสายทางการแพทย์ออกจากแขนของเขาพอดร.จูเลียนเข้ามาหาไมเคิลเขาก็พูดบอกกับเธอว่าแม่ครับเขามาตามผมแล้วและผมก็เห็นแสงสว่างจูเลียนถึงกับงงในสิ่งที่ลูกชายพูดกับเธอไมเคิลก็ยังพูดบอกกับเธอต่อว่ามีพวกผีอยู่ที่นั่นหมดเลยและพวกเขาก็จ้องมองผมมาจากข้างในหลุมไมเคิลจึงขอร้องกับจูเลียนให้ช่วยพาเขาไปที่ดีอาร์คเพราะผมต้องเข้าไปที่นั่นแล้วและหลังจากที่ลูกชายของเธอพูดขอร้องได้อยู่สักพักจูเลียนก็ตัดสินใจพาไมเคิลไปที่ประตูมิติดีอาร์คที่เธอนั้นเป็นคนสร้างขึ้นและหลังจากดูเลตตี้ชนะการเลือกตั้งได้เป็นพระสันตะปาปาแล้วตอนนี้เขาเริ่มเดินแอคแสดงอำนาจและบารมีให้ทุกๆคนเห็นเพราะหลังจากได้รับตำแหน่งแล้วมันก็มีประเพณีที่พระสันตะปาปาต้องขึ้นไปกล่าวคำทักทายต่อหน้าฝูงชนภาพก็ตัดมาที่เอเดรียนเขาก็ยังเล่าให้เอวาฟังต่อว่าเอเลล่านั้นเธอถูกลายล้อมด้วยพวกฉวยโอกาสและพวกเขาก็คอยหลอกใช้ในความจงรักภักดีและความไร้เดียงสาของเธอซึ่งมันก็เหมือนกับเธอเธอทั้งโดดเดี่ยวพิการมีความเกรี้ยวกราดแต่เจ้าก็ยังได้รับโอกาสในการกลับมามีชีวิตอีกครั้งเอวาเธอจึงคิดตัดสินใจที่จะคืนเฮโลกับเอเดรียนเพราะว่าเธอนั้นไม่อยากจะให้พวกแม่ชีนักรบต้องมีใครมาตายกับเรื่องพวกนี้อีกแล้วเธอไม่กลัวอีกแล้วว่าแต่หากถ้าเธอไม่มีพลังของเฮโล และถ้าเธอจะต้องกลับไปเป็นพิการอีกครั้งและตอนนี้เอวาก็ไม่สนอีกด้วยว่าเธอจะได้กลับออกไปจากที่นี่หรือไม่เอวาอยากให้เรื่องทุกอย่างมันจบที่ตรงนี้แต่ก่อนที่เอวาจะคืนเฮโลให้กับเอเดรียนนั้นเธอก็ถามกับเขาว่าแต่ฉันให้คุณไปแล้วคุณจะเอามันไปทำอะไรเอเดรียนจึงพูดตอบกลับไปว่าข้าก็จะกลับไปเป็นทูตสวรรค์เหมือนแต่ก่อนเป็นสิ่งมีชีวิตบนสวรรค์อีกครั้งและทันใดนั้นเอเดรียนจึงเอามือมาแตะที่หน้าของเธอพร้อมกับพาเอวาย้อนไปถึงเรื่องราวในอดีตที่คนนั้นเคยให้เฮโลกับเอเลล่าหลังจากที่เอเลล่านั้นเธอถูกแทงในสงครามครูเสดและเหตุการณ์ในครั้งนั้นเอเดรียนเขาก็โผล่ออกมาจากประตูมิติพร้อมกับถือเฮโลใช้มันเป็นอาวุธและในขณะนั้นเองเจ้าปีศาจทาลักซ์มันก็ตามเข้ามาจากประตูมิติด้วยมันไล่ล่าตามเอเดรียนไปและเขาก็ใช้พลังงานวงแหวนเฮโลจัดการกับเจ้าปีศาจทาลักซ์จนมันตายในที่สุด และหลังจากจบเรื่องแล้วทุกคนต่างเรียกเอเดรียนว่าผู้ปราบมารและหลังจากนั้นเอเดรียนจึงพูดบอกกับทุกคนว่าข้าจะช่วยเอลิล่านั้นได้มีชีวิตอยู่ต่อไปแต่พวกเจ้าต้องสัญญาว่าหลังจากนี้ไปพวกเจ้าจะต้องสู้เพื่อข้าต่อสู้กับพวกเหล่ามารพอทุกคนตอบตกลงรับข้อเสนอของเอเดรียนเขาจึงตัดสินใจมอบวงแหวนเฮโลนี้ให้กับเอเลล่าและพอเอเดรียนเอาเฮโลยัดไปที่หลังของเธอนั้นมันก็ทำให้ประตูมิตินรกถูกปิดลงและหลังจากนั้นเอเดรียนก็ได้มอบโลหะดิวิเนียมให้ชาวบ้านช่วยกันทำการหลอมโลหะพิเศษนี้พร้อมกับตีขึ้นมาเป็นอาวุธทำเป็นดาบกางเขนซึ่งมันจะได้เป็นสัญลักษณ์ของผู้นำที่ครอบครองวงแหวนเฮโลนี้เอเลล่าจึงถามเอเดรียนว่าท่านเป็นใครกัน ท่านไม่ใช่มนุษย์เขาจึงพูดตอบกลับเธอไปว่าก็แล้วแต่พวกเจ้าจะเรียกถ้าเจ้าเรียกทาลักซ์ว่าเป็นมารในภาษาของเจ้าแล้วล่ะก็ข้าก็อาจจะเป็นทูตสวรรค์แต่เธอก็พูดกับเอเดรียนว่าท่านโกหกเหมือนกับมนุษย์ท่านต้องไม่ใช่ทูตสวรรค์แน่ๆเอเดรียนจึงพูดบอกกับเธอว่าพวกมนุษย์ย่อมเชื่อในสิ่งที่ตัวเองอยากเชื่ออยากศรัทธาในสิ่งที่ตัวเองอยากศรัทธาพร้อมกับพูดบอกกับเอเลล่าว่าเจ้าสามารถเก็บความลับของข้าได้ไหมว่าข้าไม่ใช่ทั้งทูตสวรรค์และก็มนุษย์แต่ถ้าเจ้าเก็บความลับนี้ไม่ได้แล้วล่ะก็ข้าจะเอาวงแหวนเฮโลของข้าคืนภาพตัดกลับมาที่ปัจจุบันพอเอวารู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วเธอจึงรู้สึกหวาดกลัวเอเดรียนขึ้นมาทันทีเพราะเธอรู้แล้วว่าเอเดรียนนั้นเขาไม่ใช่ทูตสวรรค์เหมือนที่ทุกๆคนต่างศรัทธาและเอเดรียนจึงพูดบอกกับเธอว่าตอนนี้มันก็ถึงเวลาแล้วที่เจ้าต้องคืนสมบัติของข้ามาและทันใดนั่นเองเขาก็เอามือล้วงเข้าไปที่กลางอกของเอวาเพื่อหวังจะดึงวงแหวนเฮโลออกมาจากร่างของเธอพร้อมกับพูดบอกกับเธอว่าตอนนี้เจ้าจะได้ตายสมใจอยากและคุกแห่งนี้มันก็กำลังจะกลายเป็นหลุมศพของเจ้าและขณะนั้นเองในขณะที่เอเดรียนกำลังจะดึงวงแหวนเฮโลออกมาทางด้านประตูมิติดีอาร์คจู่ๆมันก็มีปฏิกิริยาบางอย่างเกิดขึ้นและตอนนี้ประตูมิติก็ได้เปิดขึ้นแล้วไมเคิลเขาก็ไม่รอช้าเขารีบวิ่งไปที่ข้างในประตูมิติทันทีและในขณะเดียวกันพลังงานของวงแหวนเฮโล มันก็ไม่ยอมให้เอเดรียนดึงออกไปจากร่างกายของเอวาจู่ๆมันก็ระเบิดพลังงานมหาศาลขึ้นจนทำให้เอเดรียนนั้นถึงกับลอยกระเด็นและพอพลังงานของเฮโลหมดลงประตูมิติดีอาร์คก็ถูกปิดไปด้วยเช่นเดียวกันทำให้ด็อกเตอร์จูเลียนนั้นไม่สามารถตามไมเคิลไปที่ข้างในประตูมิติได้เธอช็อกที่เธอต้องเสียลูกไปแต่ทว่าจูเลียนนั้นก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยและในขณะนั้นเองที่อุโมงค์โบราณแห่งนี้มันกำลังจะถล่มลงเบียทิสจึงสั่งให้ทุกๆคนไปหาที่หลบก่อนเพราะเธอนั้นกำลังจะทำการระเบิดกำแพงหินนี้ทิ้งซะเพื่อทว่าจะได้สามารถเข้าไปช่วยเอวากลับออกมาจากที่ด้านในของอุโมงค์และในขณะที่ดูเลตตี้กำลังจะกล่าวคำทักทายกับฝูงชนจู่ๆอาคารที่อยู่ในกรุงวาติกันก็เกิดระเบิดขึ้นทำให้ฝูงชนจำนวนมากต่างวิ่งหนีเอาชีวิตรอดและดูเลตตี้ก็ได้เจอกับคุณแม่อธิการเธอก็พูดบอกกับดูเลตตี้ว่านี่น่าจะเป็นการครองตำแหน่งที่สั้นที่สุดในประวัติศาสตร์ของพระสันตะปาปาพร้อมกับพูดบอกกับเขาว่าพวกฉันรู้แล้วว่าแกนั้นทำอะไรลงไปแต่ดูเลตตี้ก็พูดตอบกลับไปว่าผมพยายามปกป้องคณะดาบกางเขนอย่างที่เคยทำมาคุณแม่อธิการถามกับดูเลตตี้ว่าคุณฆ่าแชนนอนทำไมกันเขาจึงพูดตอบกับคุณแม่ว่าผมไม่ได้ฆ่าใครทั้งนั้นที่ผมทำไปทั้งหมดผมแค่พยายามปกป้องชื่อเสียงของตัวเองและพยายามรักษาคณะดาบกางเขนไว้เพื่อจะได้ชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้ซึ่งดูเลตตี้นั้นเขาก็ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับกระดูกหรืออัฐิของเอเดียนด้วยซ้ำพอคุณแม่อธิการได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับอึ้งว่าเธอกับพวกแม่ชีนักรบกำลังถูกใครบางคนหลอกใช้หลังจากที่พวกแม่ชีนักรบเข้าไปช่วยเอวาออกมาได้สำเร็จแล้วทุกคนก็รีบพาตัวเอวาออกมาก่อนที่อุโมงค์เก่าแห่งนี้มันจะถล่มลงมาพอเธอออกมาได้เอวาก็พูดบอกกับทุกคนว่าเอเดรียนนั้นเขาอยู่ที่ข้างในหลุมเก็บศพและเขาก็ไม่ใช่ทูตสวรรค์อย่างที่ทุกคนคิดและทันใดนั้นเองเอเดรียนก็หลุดออกมาจากที่ด้านในของอุโมงค์แถมตอนนี้เขายังเดินมุ่งหน้ามาหาพวกแม่ชีนักรบวินเซนต์จึงพูดบอกกับพวกเธอว่าเดี๋ยวฉันจะเข้าไปคุยกับเอเดรียนเองพวกเธอรออยู่ตรงนี้แหละพอวินเซนต์เดินเข้ามาหาเอเดรียนเขาก็เรียกเอเดรียนว่าเจ้านายของผมพร้อมกับพูดบอกกับเขาว่าท่านจะถูกเปิดเผยสู่โลกภายนอกแบบนี้ไม่ได้ท่านยังไม่ควรครอบครองเฮโลในตอนนี้แผนการหนีที่ผมเตรียมการเอาไว้ให้ตอนนี้มันสำเร็จแล้วแต่ผมสัญญาว่าถ้าถึงเวลาที่สมควรท่านจะได้เฮโลคืนตอนนี้พวกแม่ชีนักรบรู้แล้วว่าถูกวินเซนต์หลอกใช้และเขานั่นแหละที่อยู่เบื้องหลังการตายของแชนนอนในขณะที่แมรี่กำลังฉุนลิลิธจึงพูดบอกกับเธอว่าเดี๋ยวฉันจัดการให้เองและเธอก็เดินมุ่งหน้าไปที่เอเดรียนพอเขาเจอกับลิลิธก็รู้ได้ทันทีว่าลิลิธนั้นเคยข้ามไปอีกฟากของมิติมาแล้วในขณะที่ลิลิธกำลังพูดบางอย่างกับเอเดรียนแต่เธอก็โดนเอเดรียนนั้นตบจนตัวเธอลอยปลิวตอนนี้แหละก็ถึงทีพวกที่แม่ชีนักรบจะช่วยกันออกโรงบู๊บ้างแล้วคามิล่าก็กระหน่ำยิงปืนผาหน้าไม้ใส่เอเดรียนแบบไม่ยั้ง ส่วนแมรี่ช็อตกันเธอก็ไม่ยอมน้อยหน้ากดรัวปืนลูกซองใส่เอเดรียนด้วยเช่นเดียวกันทางด้านเบรียทิสและลิลิธพวกเธอก็ช่วยกันจัดการจนในที่สุดเอเดรียนก็ร่วงลงนอนกองอยู่ที่พื้นเท่านั้นยังไม่พอด้วยความโหดของคามิล่าหลังจากที่เธอยิงลูกดอกใส่เอเดรียนเสร็จแล้วเธอก็หยิบลูกดอกที่ปักอยู่ที่กลางหลังของเอเดรียนขึ้นมาพร้อมกับใส่มันกลับเข้าไปแล้วก็ยิงซ้ำใส่เขาอีกรอบแถมก่อนที่จะจากไปคามิล่าเธอยังถุยน้ำลายใส่เอเดรียนอีกด้วยแหมโหดจัดรัสเซียเป็นที่สุดแต่เอเดรียนก็ยังหนังเหนียวเขาลุกกลับขึ้นมายืนได้แบบหน้าตาเฉยพร้อมกับพูดบอกกับพวกแม่ชีนักรบว่าพวกเธอกำลังเสียเวลาเปล่าเจ้าเอาชนะข้าไม่ได้หรอกแต่เบรียทิสก็พูดตอบกลับไปว่าพวกเรารู้แต่เราแค่ต้องการเวลาแค่7 นาทีก็เท่านั้นและก็ถึงคิวเอวาหัวหน้ากลุ่มของแม่ชีนักรบออกโรงบ้างแล้วเธอชาร์จพลังงานของเฮโร่เต็มพิกัดและเอวาก็ไม่รอช้าเธอชักดาบกางเขนขึ้นมาเพื่อหวังที่จะจัดการกับเอเดรียนแต่ทว่าเอเดรียนก็เรียกพวกภูตปีศาจให้มาจากขุมนรกเพื่อหวังจะตอบโต้พวกเธอบ้างและเขาก็ไม่รอช้าสั่งให้ภูตปีศาจนั้นทำการสิงร่างคนที่อยู่บริเวณแถวนั้นพร้อมกับทำการโจมตีเอวาและพวกกลุ่มแม่ชีนักรบและแมรี่ช็อตกันเธอก็ตกเป็นเหยื่อรายแรกที่ถูกพวกภูตปีศาจเข้าโจมตีและตอนสุดท้ายของซีรีส์ Warrior Nun นักรบแห่งศรัทธาซีซั่นที่ 1 ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับเป็นยังไงบ้างครับกับซีรีส์ Warrior Nun นักรบแห่งศรัทธาซีซั่นที่ 1 เพื่อนๆชื่นชอบตัวละครไหนกันบ้างและชอบเพราะอะไรและถ้าหากใครอยากรับชมซีรีส์เรื่องนี้ในซีซั่นที่ 2 แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยแสดงความคิดเห็นสนุกๆที่ใต้คลิปได้เลยครับผมบอกเลยเร็วๆนี้เพื่อนๆได้รับชมอย่างแน่นอนถ้าเพื่อนๆอยากรับชมภาครวมตั้งแต่ EP 1 ถึง EP 10 ของซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง uneed ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ